ทักทายสบายดียามเช้าๆ พี่น้องหมดทุกคนนี่เด้อ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาว พี่น้องฝั่งไทย พี่น้องที่ต่างประเทศที่ติดตามนะครับชมช่องแม่ตาน้อยก็ขอทักทายสบายดีเนาะพี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่พาน้องไปหาเบิ่งเอาโกโก้นะพี่น้อง ไปเอาโกโก้ เอากกอ่อนมานะ เพราะว่ามาแกงเจออันกระดูกโง่กระดูกควายพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้นะบ้านของแม่ตาน้อยนะเพิ่นได้เอามีบุญนะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ เดี๋ยวสิแบบว่าเอามาแกงเจอแล้วก็ลงไปค้ำบุญนะ ไปย่อแคะย่อคนอยู่ตาวัดพี่น้องเอ้ย ก่อนที่ไปก็ขอขอบคุณพี่น้องฝั่งไทย ขอบใจพี่น้องฝั่งลาวเนาะ ไปแม่ตาน้อยก็บ่ได้ไปผู้เดียวดอกพี่น้องเอ้ย ไปทีมเก่า บ่าวภูผาตาน้อยกับบ่าวคำเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็ไปบ่แม่นไปเอาโกโก้อย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปเอาผักขะนำ แล้วก็ไปปิ้นมาคิดพร้อมพี่น้องมื้อนี้นะ ก็ไปลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิได้ไปเลยแน่นะมื้อนี้นะ ไปๆ พี่น้องไปบ่หลายอย่าห่าง เดี๋ยวมันสิสาย เดี๋ยวแดดสิฮ้อนนะ เดี๋ยวสิมาบ่ทันอันค้ำบุญ เพราะว่าเยอะกันมาแกงค้ำบุญตอนแรกนี่นะ ก่อนสิไปก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ตาน้อยตลอดมาเนาะ ผู้เลยที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่ตาน้อยนำเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจการเฮ็ดคลิปต่อไป นี่พี่น้อง อันนี้คือชิ้นโง่ เพราะว่าอันบ่าวชวนเพิ่นเอามานะ
500,000 ได้ล้านเลย
อันนี้ปันเดียวกับในเงินนะพี่น้องเอ้ย ปันผู้ละกระโตกเอา เลิกก็เอา เพราะว่าเอาบุญใหญ่นะพี่น้อง เพิ่นก็เลยอันเขาก็ฆ่างัวฆ่าควายเนาะ
เอาบุญใหญ่
เอาบุญบั้งไฟนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อแลงนี่ก็เขาจะได้แห่กินเหล้าไว้นะ
บุญประจำปีเขา
อันนี้นะคือชิ้นควายพี่น้อง อันบ่าวชวนเพิ่นปันนะ ชิ้นควายปันกับบ่พันอันนี้นะ ชิ้นควายนะได้น้อยกว่าชิ้นโง่อีกพี่น้องเอ้ย ชิ้นโง่จะได้บักหลายหนึ่ง เพราะว่าพี่เลิกเขาเอากะห้าวเมิดเนาะ โหหางมันพี่เลิกเขาเอาห้าวเมิด ปาดชิ้นควายนะ โหมันนะเขาบ่ได้เอาห้าวชิ้นควายนะ เลยได้น้อย
พักแล้วยังปันมันอย่างนี้
ตัวนี้เฮือในเงินนะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเชือกกระยังให้เพิ่นก่อน เพราะว่าเพิ่นลงวัดนะในเงินนะ บ่ได้อยู่เฮือน ก็เลยปันไว้เฮือ เพิ่นเอากระทะมานะ ปันเลย ปันเด้อเพิ่นว่า
ช่ำนี้ไปตึกปลาอีกเงินยังได้คำลงวัดคือเรา โอ้ได้อยู่ดอกของหุ่ม
เนี่ยพี่น้อง หูมันก็ได้เลย
ผู้ขายจะน้อย
ซื้อได้ชิ้นควายนี่
ตอนนี้ข้อยกับบ่คำก็ได้พาเด็กไปแล้วพี่น้องเอ้ย เอาโกโก้นะ เพราะว่าถ้าอันบ่คำเพิ่นมาแต่เอาชิ้นควายนะ ก็เลยตะเวนสิช่วยๆ นี่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย บ่าวอันตาน้อยก็บ่ได้เอาไปนำซ้ำ ไปแต่บ่าวภูผาพี่น้อง เพราะว่าตะเวนก็เริ่มฮ้อนแล้วเนาะ ไกลไปก็บ่ได้ย่างนะพี่น้องเอ้ย ขี่รถจักรอันน้องไปนะ มันก็สีไวเนี่ยจักนึงจักหน้อยน่าจะทันอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย เพลนะ เพราะว่าไปเอาโกโก้มาแกงลงเพลนะ ตอนนี้แม่ตาน้อยก็ได้มาฮอดนั่นหน้าของแม่ตาน้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิได้มาหาเบิ่งผักคะก่อน ผักคะกระปุ้งหลายเลยพี่น้อง ผักคะก็เอาพี่น้องเอ้ย บ่าวชอนพี่น้องจะกินแกงผักคะมีชิ้นแต่บ่เยอะพี่น้องเพิ่นจะกินแกงผักคะเพราะว่าชิ้นน่ะอัน ไว้ลงวัดได้พี่น้องเอ้ย กะเอ็ดกินกะน่าจะบ่หลายเพราะว่าไว้ลงวัดแน่นะ มื้อนี้นะค้ำย่อบ่หลายพี่น้องลงตะเพนแต่ว่ามื้ออื่นนี่นะ ลงจังอันมื้อเช้าทางมื้อแรงพี่น้องเอ้ยลงวัดนะเอ็ดค้ำเอ็ดย่อคนที่มาเอาบุญนะ โอ้ยขากะงามอะไรพี่น้องฝนตกห้ามมันนะ ผักขางามอะไรพี่น้อง แต่ว่ายอดมันใหญ่เนาะ ยอดน้อย โอ้ยเอาผักขาละเจ็บเลยพี่น้อง น้ำมันปาก ป้าผู้พามันก็เห็นมาโหดแล้วก็ได้แม่นเอามาโหดมากินพี่น้องเอ้ย เป็นแต่แซ่บอะไรโน่นใหญ่ๆทั้งหมดแซ่บบ่ผู้พาน่ะกินแล้วบ่ ยัง บ่กินเบิ่ง ฮะบ่คำเป็นก็ได้ตัดเอาผักขาอยู่ตะฮูพี่น้องเอ้ย รอบก่อนนี่มาหาหน่อไม้กับแม่นางแตนหาลงวัดนะพี่น้องก็ได้มาเอาผักขากับพอเดียวได้หลายเติบเลยนี่มันก็โป้งไม้อีแล้วมันงามงามพี่น้องเอ้ยโป้งไม้อีน้องอันบ่คำเป็นเอาเมื่อกี้นี่นะ เอาแบบยาวๆเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวที่ได้มือชอบมาตะเฮินผู้เพราะว่าย่านอันเอาโกโก้ยบ่มืออันมือบ่ทันอัน ลงพี่เนาะ โอ้มาโหดว่าผู้ผามันก็มาเชื่อกับอย่างนี้นะมันนี่เนาะ เธอบ่คำเป็นยื้อเอาพี่น้องเพราะว่าค่อยยื้อบ่ถึงนะมันอยู่สูงแล้ว ตัวต่ำก็ค่อยปิ้นเอาหมดแล้ว มาโหดก็กำลังจะชุกนะ มาโหดอยู่หัวเทงเยอะสบาย บ่าวผู้ผาเป็นเยอะกะ กินได้เลยพี่น้องบ่คำเป็นเอาเมื่อกี้นี่นะ แม่ตาน้อยเป็นผู้เอาเชือกกระหยังพี่น้องเอ้ยบ่คำเป็นผู้ตัดเอา นะพี่น้องไก่ของแม่ตาน้อยก็เห็นผู้เจ้ามาแล้วก็เลนมาแช่ๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่ได้เกิดมันได้หลายมื้อหลายเว้นแล้วเนาะ มันเยอะมันก็เลนมาแล้วมันนี่นั่นนะตัวนี้นะคะกระโปรงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าลูกมันยังเยอะนี่นะแม่ตาน้อยก็ได้เอาได้เฮามาเอาอยู่ตะในนะพี่น้องเอ้ยพระคะนะเพราะว่าเมื่อกี้นี่เอาอยู่ตะเนาะนะ เอามาเบิ่งตะในก็ หลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยงาม คำให้พระคำไปตัดเอา ว่าคำเป็นมีผานะก้อยมันมีผา ไก่กับไปเชื่อกันเลนไปนํพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมือก่อนจะได้เกลือมันเกลือแล้วก็มือ เอาผักขาก่อน นี่พี่น้องปลาคะนะ ชนนำก็มาโหดนี่ก็มีเพราะว่ามันอันนั้นเนาะมันหกนะก็มาโหดนี่เกิดลีนะเกิดหลายโลพวกก็มาโหดเนี่ย เออเกิดก็ได้ก็เจ็บนะ แต่พี่น้องมองนี่นะ ปิดเอาก็สบายอันต่ำๆนี่นะ เพราะว่าอันชูนะป้าให้พวกข้ามเอาต่ำก็ค่อยเอา ก็เจ็บเจ็บเจ็บหนาม บ้านนาขามก็จะเขาเอ็ดเพื่อพี่น้องเอ้ยเสียงตู้บึ้มบึ้มอยู่ เอาบุญคือแม่บ้านแม่ตาน้อยแบบนั้นเลย ปะคะกับปิ้นเอาลายๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามือแล้วก็ปั่นเนื้อในเงินเนี่ยนะ ในเงินเพ่นบ่ได้มาเพ่นลงวัด เพราะว่าเฮินในเงินกับเพ่นบ่มีคนเนาะอยู่ผู้เดียวเพ่นนะนี่พี่น้องบ่คำไม่บ่คำเพ่นได้ตันเอาเมื่อกี้นี่นะ ปะคะมันบี ยอดบีใหญ่เนี่ยพี่น้องเอ้ยยอดมันน้อย อยู่เทิงผู้ยอดใหญ่ ไก่ก็ไปเชื่อก็ไปน้ำมันเยอะ ห้องแก้วแก้วอยู่ อาปะคะแล้วยังเกิด เด็กมาแล้วเนาะ อ่ะก็ ไม่แกล้งใช่ป่ะ เฮ้ยจ้ะเอ็ดใช่ไหมเออ ต้องกระเดินเท้า นี่พี่น้องแม่ตาน้อยเห็นอีกแล้วมันงามนะ เออท่าแล้ว โอ้ยเจ็บดิ นางปัก อีพี่ก็มีพี่น้องเอ้ย นะพี่ก็มี นะพี่น้องโกยที่กุ๊กมันหางอะนะชุกแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยจะได้เอามือขึ้นแม่ค่อยลงวัดก่อนลงบนบาทนะ แต่ว่าบ่งามไปเลยพี่น้องเอ้ยหาเลือกหน่วยงามเนาะหน่วยเลยงามก็เอาลงวัดนะ หน่วยเลยขี้ลายก็บ่เอาเลย ปลาตัวพี่น้องนั่นนี่ ตอนแม่ตาน้อยแม่น่ะบริษัทพี่น้องเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย ยอดโจ๊ะๆใหญ่ๆทั้งหมดนี่นะ เดี๋ยวคอยชี้อันคำพี่ชมก็มานี่มาภูผามันก็ได้เอามาพี่น้องเอ้ย มาแต่ชื่อ
เดี๋ยวนะอยู่หนึ่ง
อืม
นัดดู
ผาเป็นก็ได้เอามาทั้งหมดอันนี้
เอา
ปีนนะปะคะคือพอเป็นชมพี่น้องเอ้ย
เนี่ยห้าว กินกล้วยก่อน
อ๋อน้ำปักฮะ
เก้ยเก้ยเก้ย อันนั้น
พอคำเป็นก็ได้ชมแล้วเรียบร้อยพี่น้องพะคะนะเนี่ยจะได้เอาเชือกกระยังได้แบบนี้นะ ยอดงามๆถึงพี่น้องเอ้ยอันแม่นอันนะยอดใหญ่ๆถึงนั้น โกยกะค่อยว่าที่เอามือแม่ค่อยลงบนบาทมาภูผาเป็นกินมืดแล้วพี่น้อง เอาพะคะยาแล้วก็ได้มาหาเอาอัน หนังโกโก้ยดิพี่น้องเอานี่นะหนังโกยนี่ก็งามนี่พี่น้อง ตึงแล้วเคยจะชุกแล้วเนาะเอาโกกนี่บ่คำพี่น้องพี่น้องเอ้ยมันจะง่ายนะ มันง่ายละมันจะมานะไปว่าบ่ต้องเอาลายโกกนะเอาโกกเด็กก็พอนะ
ตะลุมตะลุมตะลุม
เอาโกกง่ายๆนะ
ตะลุมตะลุม
คือบ่คำพี่ตัดอ่ะ
โอ้พูดแต่จำพูด
ปกติมันน่ะต้องเอาอันเชมอัน ซับเอามันยังสบายพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันมีเชมก็เลยได้เอาผ้าบังเอานะ
แม่
โอ้ไปทางพุ่นเชิญบังมานัดแล้วเนาะทับมานัดแล้วเนาะ บ่คำไปกับเอ็นหางหางเลยนะมัน นี่บึ้มพี่น้อง <laughs> หางแล้วพี่น้องเอ้ย
นัก แม่อ่ะ บอก บอก
แกะเอาเลย มาเบิ่งบ่คำเพิ่นแกะพี่น้อง บ่คำเพิ่นแกะโกโก้ย แม่แต่น้อยบ่ได้เอาพี่น้องบ่คำเพิ่นเอา
มันนัดแล้วเนาะ
บ่คำเพิ่นเอามันจังไหวนะเพราะว่ามันเด็ดฮ้อนเลยนะ ยามมาทันเพลนกับพ่อยานพี่น้องเอ้ยยังไปปิ้นมาคิดอีกอยู่ได้นะยังมาทันเมิดพี่น้องเอ้ย ไปปิ้นมาคิดมากินก่อนเพราะว่าบ่ได้ไปปิดแต่หึงนะมาคิดก็ได้ ว่าผู้พาก็ยืนเผาโพพี่น้อง ต่อข้ามเพิ่นได้ตัดเป็นช่องทอนพี่น้องเอ้ย ตัดเป็นช่องทอนแล้วก็เปาะเพื่อเปาะมันเพราะว่ามันยาวนะ ตัดทอนเดียวแล้วมันใบยากก็เลยตัดเป็นช่องทอนนะ
แม่
พี่น้องตอนนี้กะบ่คำเพิ่นก็ได้ใบเลี้ยเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยโกโก้ยนะแต่ว่าบ่ใบเอาจนอ่อนเมื่อได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าย่ำอันนั้นนะย่ำมันแข็งย่ำมันแก่นะเพราะว่าชอบมื้ออื่นอีกแต่ว่ามื้อนี้ก็ลงแต่ลงบ่หลายนะจงไว้มื้ออื่นอีก ได้ชามทอนพี่น้องเอ้ยบ่คำเป็นเอ็ดเป็นชามทอนเดี๋ยวที่ได้ตัดเป็นทอนชั้นๆชั้นๆเชือกกระยางก็พี่น้องเอ้ยบัดนี้ตัดเป็นทอนชั้นๆนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอย่าถือมือยาวๆกะมันยากนะก็เลยตัดเป็นทอนชั้นๆก็จะได้เอามือมันจะได้ง่ายนะ โอ้ปะคะอยู่อันตะลุมเชือกมุนมาแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเอาโกโก้อยู่ถึงมานี่
ว่าจะกระตารถที่บ่แม่ บ่แม่
บ่ได้ชื่อเลยเต็มกระยังนะพี่น้องเอ้ย
มันเต็มแล้วไม่ใช่
โกยเต็มกระยังแล้วบ่ได้ถืออันธงเพื่อมาตาม
ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยแต่มันเต็มละ
นะพี่น้องอัน มานัดของแม่ตาน้อยกับคงลายกุกลายคือเด้อพี่น้องเอ้ยนะนี่ แต่ว่ายังบ่ทันใหญ่พี่น้องเอ้ยหากระคง หากระปูเด้อพี่น้องเอ้ยเลย มานัดนะ ตอนนี้ก็ได้ตัดเป็นท่อนแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เลอก็ยังพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวค่อยสิได้อัน จีบเชื่อก่อนบัดนี้เอ้ยเด้อเลอก็ยังอ่ะเอามือได้บัดนี้ อ่ะ
เออจะกระตารถตัว
อ้าวเอาเชื่อบัดนี้
เดี๋ยว
อ่ะมันเดียวอยู่ด้วย เอาเชื่อท่อนนั้นค่ะ เออ เรียบร้อยบัดนี้จะได้ออกไปหาปิ้นมาคิดก่อนพี่น้องกันบัดนี้ข้ามไปค่ะได้อันกอยห้ามเกลือไก่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ากอยห้ามเกลือไก่ไว้แล้วแล้วก็จะได้ไปอันปิ้นมาคิดนะ ไก่ก็ไปมาแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเมื่อยท่ากินแล้วนะชอบค่อยเอาปลาคาเอาอัน ที่เรียกว่า <laughs> แม่ตาน้อยก็ลืมแล้วพี่น้องเอ้ย เอาปลาคาเอาโกโก้ยแล้วเชื้อไก่มาเชื้อไก่ไปมาแล้วพี่น้องเพราะว่ามันเมื่อยท่ากินแล้วเนาะก็เลยไปแล้วบัดนี้สีได้ผ้าเดียวยางไปหาปิดมาคิดก่อนพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งก่อนจะขี้มีหรือบ่มากินนะเพราะว่าคนขี้ลักหลายพี่น้องอยู่ไหนนะพี่เลยก็ไปย่างไข่ไก่ของแม่ตาน้อยอยู่เทงก็มืดพี่น้องเอ้ย ไข่เบลอมืดไข่เบลอมืดไม่ได้มึงอ้อลูกไข่ไก่นะ บอกคำไปก็ได้ย่างนำนาไปก่อนแล้วพี่น้อง
แต่พูดมาพูดก่อน
คอยกับบอกคำก็ได้ผ้าเดียวย่างมาหอดชวนมาคิดแล้วพี่น้องว้าต้องมาคิดนะพี่น้องเอ้ย แดดพอก็ละ เริ่มแห้งมาแล้วมาคิดนะน่ะมาคิดกระชุกมาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่
ฟังพูด
นะถือ
คิดชุกมาแล้ว ป้าสีดายพี่น้องกกนี่นะ กกงามจุบเจอตายแล้ว
ตายด้วยนี้นะ
มันอยู่กินน้ำตายนะ
สีดายได้เนาะไม่ได้โหดเนาะพี่น้องตายไหมเบิ้ง
ปิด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 
เดี๋ยวค่อยจะได้ปิ้นเอาก็ผู้พาเป็นกระปิ้น
น้ำแห้งเวลา
ตายห้าวมาแล้วเนาะพี่น้อง
อันกันน้ำมีแห้งชุ
ปิดเชือทงเลยพี่น้องเพราะว่ากระยังเต็มมานะมาผู้ผาก็พอเป็นผู้ปิดพี่น้องเอ้ยนั่นนี่ แต่ว่าแม่ตาน้อยก็ได้ปิดนั่นอยู่แต่พี่นะ นี่พี่น้องแม่ตาน้อยปิดจ้ะเดี๋ยวจะได้ไปเชื่อทงน้ำมันบ่ค่ำก่อน แม่ตาน้อยได้ย่างมาฮอดนี่ก็เห็นมาแห้งพี่น้องเอ้ยงามอันนี้นะเดี๋ยวค่อยจะได้ปิดมากินกับลาบงูลาบควายก่อนพี่น้อง นะมาแห้งนะ แดดก็ฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ว้าตัวเฮออะไรพวกๆละ นี่พี่น้องมาแห้งกัน งามอันนี้นะเชื่อน้ำเดียวกับทงมาคิดพี่น้องเอ้ยมาแห้งก็ได้ ตัวหมาพี่แห้งงามพี่น้องมาแห้งนะ งามแท้งามหวานเนาะ จะได้ปิดมากินกับลาบงูลาบควายแซ่บแล้วนี่ นี่พี่น้องมาแห้งนะ แม่ตาน้อยปีได้ปากกลายนึงงามเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนปีนะค่อยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะเพราะว่ามันฮ้อนแห้งเลยตอนนี้นะก็เลยบ่ได้ถ่ายเฮ้อเนี่ยญาติอยู่ปอกๆอยู่พี่น้อง ปาเตเดี๋ยวค่อยสิได้อัน พ่อแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เพราะว่ามันฮ้อนนะ เดี๋ยวจะได้เมื่อก่อนมานี่นะพี่น้อง ตอนนี้ชุมค่อยก็ได้ผ้าได้ยาแล้วพี่น้องเอ้ยอันปีนมาคิดบ่รู้ว่าเอามาแห้งนะ เดี๋ยวค่อยกะจะได้มือก่อนก่อนสิมือกะ คืออันพี่น้องเย่เบิ่งมาคิดของค่อยก่อนเนาะมันจะได้หลายทำเลยมาคิดนะมาเบิ่งมาคิดของแม่ตาน้อยกับพี่น้องเอ้ย มาคิดได้หลายตัวเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเชือทงนะ มีทางโทมีทางมาแห้งพี่น้องเอ้ยนะนี่มาคิดนะ มาแห้งก็เอาเพราะว่าเอามือกินกับลาบอันงูหลอกควายนะ มาเบิ่งกระยังของแม่ตาน้อยกะ เต็มพี่น้องเอ้ยกระยังกระจักเพลพยานอันนี้ อย่าเบิ่งคักๆกะเมื่อลุ้นกันอยู่เฮิรนพุ่นละพี่น้องเอ้ยแม่ตาน้อยกะได้ผ้าเดี๋ยวมือแล้วพี่น้องเอ้ย จักท่านมาท่านนะเพนกะ แดดฮ้อนในนี้นะ ฮ้อนแดดฮ้อนว่าจิกจันก็ฮ้องแช่แช่อยู่เดิน กะเมื่อพบเดียวก็แม่ตาน้อยอยู่เฮิรนพุ่นละพี่น้องเอ้ยมารถกะก็ต้องกระแทกอะไรพี่น้องเอ้ยก็ได้มาเถิดเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะได้เทาะเบิ่งกระยังก่อนว่ามันสิมีเพื่อได้นะ กลับไปลุ้นน้ำเดียวพี่น้องเอ้ยว่ามันสิมีเพื่อได้กระยังแม่ตาน้อยนะเทาะเบิ่งกระยังก่อนพี่น้องเอ้ยมีเพื่อได้มาเต็มคักเต็มแหน่กระยังก็ได้ เต็มมันกระยังค่อยนะนั่นนะ
ตัวเลขมาอยู่แต่ในมือ
นี่พี่น้องทางปะคะทางโกโก้ได้บักกะลายนึงพี่น้องเอ้ย ตัวแต่ว่าค่อยบ่ได้แกงกินได้พี่น้องเอ้ยนี่ได้เพราะว่าเอาไว้ลงวัดนะเดี๋ยวค่อยกะสิได้ไปหาเอ็ดกินซีนพละพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเอ็ดกินชิ้นงูชิ้นควายพละอันนี้นะเอาไว้ลงวัดไว้ค้ำบุญนะผักคะเนี่ยนะแยกเชือกกระยังไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแบ่งให้ในเงินพี่นะแบ่งให้ในเงินพี่แน่แต่ว่าเพิ่นยังละมาเอาด้วยในเงินนะตอนนี้เพิ่นยังมาว่างนะเพิ่นเอ็ดกินลงวัดอยู่ในเงินนะ
นอนที
เดี๋ยวเพิ่นก็มาเอาค่อยก็เอาไว้อยู่ในอันกระยังนี่ไว้ก่อนนะ
อันนั้นน่ะชูอันนั้นนอนที
เดี๋ยวว่างๆเพิ่นก็ได้มาเอาแล้วในเงินนะ ต่อ ขะอยู่ถึงพี่น้องเอ้ยโกโก้อยู่ลุม
โยกเอ็นหุ่มเนาะ
ผักขาก็เป็นแต่แซ่บใช่พี่น้องเอ้ยเก่งกินน่าจะแซ่บ
ควายที่
เจ็บเจ็บเจ็บหนามเลย
ควายโทษไปแล้วโอ้โหคุณนอนที
หนามแก่ นะพี่น้องโกโก้กะ มีทางโกยชุบมีทางโก๊กมันพี่น้องเอ้ยแม่ค่อยกาได้ชอยไว้พี่น้องเอ้ย ชอยเอตะแดดไว้ได้บัดนี้นะ นั่นนะกระดูกมันเอาไว้อันตะแดดเว้นชีนมันก็ได้ปิ้งลงวัดพี่น้องเอ้ย
มาเนาะมา
นี่พี่น้องค่อยว่าชีเอ็ดยูเอ็ดกินมาซื้อเพราะว่าพอค่อยได้เอ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหมูขึ้นมานะอันนี้คือนอนเพพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ลาบมันชิ้นงูชิ้นควายนะพี่น้องอันนี้แจ่วกินกับอันต้มเครื่องในมันพี่น้องเอ้ย ไม่ค่อยกะที่ได้ไปหาตามโทกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคือยังกินตามโทนะโอ้แม่ค่อยก็เป็นผักกระดูกพี่น้องเอ้ยพุ่นนะพานะมดแล้วนะ ของหลายเสียงเป้งเป้งใช่ไหมนะฮะ ผักกระดูกเอาไว้ตากแดด ไว้แกงเจอโกโก้ยมื้ออื่นนะพี่น้อง ไว้กันค้ำบุญมื้ออื่นนะ โกโก้ยแล้วก็มีพระนำมื้ออื่นนะ แม่ตาน้อยจะได้ตำโถ่หากินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคือจะกินตำโถ่นะ ผู้เราอยากจีนก็กินจีนพี่น้องเอ้ย ข้อยจะกินตำโถ่ ข้อยก็ตำโถ่กิน บ่เชื่อหลายดอกพี่น้อง มาคิดยันเผ็ดนะ สามหน่วยพอ เอ้า เกลือก็หมดแล้วพี่น้องเอ้ย โถ่ก็บ่ได้โหดน้ำมันพี่น้องเอ้ย ตัวโถ่เป็นมะกะหลายหนึ่ง แต่ว่าแห้วมันนะ บ่ได้ไปจอบมันนะ โถ่ดับแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
ชื่อขาผมอยู่ นี่เขาก็ไม่เห็น
เอาเป็นแต่ตับแล้วตัวนี้จะแก่ละ หาเลือกเอาตัวอ่อนก่อนพี่น้อง นี่พี่น้องโถ่เขากาได้หักอันเชือกโคกเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่ได้ตำหลายได้ น่าจะบ่มีเพื่อกินน้ำมันค่อยดอก เพราะว่าอันบ่ค่ำพี่ก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เตรียมตัวไปบุญแล้วมื้อนี้นะ เดี๋ยวค่อยกาสิได้เชือกเคิงเกลือเป็นโน่ตำก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เชือกเคิงตำก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าปลาแดกนะไว้เชื่อน้ำลังพี่น้องเอ้ย ย่านมันน้ำมันเข้าตานะ ตำโถ่เละก่อนจะเชื่อปลาแดกน้ำลัง
โอ้ ใส่ลงไปเถอะ ได้เนาะ เออ นี่ นี่ นี่
เละแล้วพี่น้องเอ้ย เชื่อปลาแดกก่อน ปลาแดกก็บ่ได้เชื่อหลาย ได้เชื่อน้ำมันเลย เดี๋ยวมันสิบ่แซ่บเชื่อหลาย บ่คือแกงหน่อไม้ได้เชื่อหลายแห้งแซ่บเลย
เชื่อเลย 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 เชื่อเลย
ซิมก่อนพี่น้องเอ้ย โอเคแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บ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  ตำโถ่บ่ได้กินแต่หึงแล้วเนาะ แซ่บนะ ตำโถ่แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิได้ตักตำโถ่หากินข้าวก่อนนี่ แนวอยู่ในกินของแม่ตาน้อยกับลายอันนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้มีตำโทแล้วก็ มีลาบหมูลาบควายอีพี่น้องนอนเพก็มี อันนี้คือต้มเครื่องในมันพี่น้องเอ้ยนี่ก็แจ่วจำ มามาพี่น้องมากินข้าวอัน ง่ายนะแม่ตาน้อยมาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่ว่าข้าวเช้ากับตอนนี้มันก็ชายแล้วพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าข้าวง่ายเอามาพี่น้องกินข้าวนะแม่ตาน้อย เพราะว่าแม่ตาน้อยไม่ได้กินเลยมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย มาแต่เอาอันพักค้าเอาโกโก้เจอพอค่อยเอกินแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ค่อยก็เลยตำโทกินเพราะว่าค่อยจะกินตำโทนะ เครื่องกินกักก็ คือมาแห้งที่ค่อยปิ้งอันนะพี่น้อง ค่อยกินมาแห้งข้าวแก้ ตำโทก็แซ่บฮะเพราะไม่กินแต่หึงแล้ว แม่ตาน้อยก็ได้กินข้าวยาแล้วพี่น้องเอ้ยป้าตัวพี่น้องหอนอบอ้าวอะไร คืออะไรชุดๆคลิปนี้ก็ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าหรือว่าโอกาสหน้าก็พบกันใหม่ผู้เลยที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่ตาน้อยนำด้วยเพื่อเป็นกำลังใจกันให้คลิปต่อไป แม่ตาน้อยก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ตาน้อยตลอดมาเนาะ